มาแล้วมาแล้วครับกับอัปเดต Monster Hunter Wilds นะครับสำหรับคลิปนี้ผม มาสรุปให้ฟังนะครับว่าไอ้ Monster Hunter Wilds เนี่ยเดือนหน้าจะมีอัปเดตอะไรบ้างครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับผมนี่คือหน้าสรุปย่อท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับวันที่ 3 เมษายนนะ PTD เนี้ย ซึ่งถ้าผมดูเวลาไม่ผิดนะท่านผู้ชมมันจะตรงกับบ่าย 2 โมงนะครับบ้านเราวันที่ 3 นะ PTD วันที่ 3 เนี่ย ก็คือเวลาประมาณ ของฝั่งอเมริกามั้งนะแต่ว่ามันจะตรงกับประมาณบ่าย 2 โมงบ้านเรานะครับประมาณบ่าย 2 โมงบ้านเราถูกผิดเนี่ยขออภัยนะ เรื่องของเวลานะครับ monster ที่จะอัปเดตนะครับในวันนั้นเนี่ยก็คือ monster ที่ชื่อว่ามิซูชิเนะไอตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวฟองน้ำที่หลายคนน่าจะเคยเห็นที่เขาโปรโมทมา monster อีกหนึ่งตัวคือเป็น monster โซเชียก็คือ monster final boss ในตัวเนื้อเรื่องหลักแต่ว่าจะถูกกลับมาให้สามารถสู้ซ้ำได้แต่ว่าจะเป็นการสู้ซ้ำแบบ โหดขึ้นนะครับเป็น high rank คือคุณจะต้องมีถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าต้องมี Hunter Rank 50 ขึ้นไป นะหมายความว่าถ้าตอนนี้คุณ Hunter Rank ยังไม่ถึง 50เนี่ยก็ให้ฟาร์ม Hunter Rank ให้ถึง 50 เป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะได้ทำ quest นี้ได้นะครับ แล้วก็ ตัว ต่อไปนะครับที่จะเป็นอัปเดตคือ Grand Hub Grand Hub มันเหมือนเป็นห้องที่เอาไว้ให้ผู้เล่นเนี่ยไปเจอกันได้แล้วก็นั่งกินอาหารด้วยกันนั่งเล่นมินิเกมด้วยกันนั่งอยู่ใน squad เดียวกันหรือว่าเพื่อนๆมาเจอกันได้เป็นห้องที่สามารถที่จะเสพบรรยากาศร่วมกันได้นะว่างั้นเถอะนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งไอตัว Grand Hub เนี่ยมันจะมี เป็นเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยอะนะครับค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีการประดับประดาที่สวยงามแล้วก็จะมีฤดูกาลด้วยฤดูกาลหรือว่ามีอีเวนต์ด้วยที่สำคัญคือตอนกลางคืนอ่ะจะมีโอกาสที่จะได้ฟังเพลงจะมี ตัวละครที่ชื่อว่าดีว่ามาร้องเพลงนะครับ อันนั้นคือเรื่องของ Grand Hub นะครับและใน Grand Hub มันก็จะมีมินิเกมแล้วก็ ในมินิเกมนั้นเนี่ยก็คุณจะสามารถเล่นเพื่อเอาแต้มไปแลกของแลกไอเทมในเกมได้ Arena Quest ครับ Arena Quest จะเป็น quest ที่สามารถเปิดได้ใน Grand Hub นี่แหละก็จะเป็น quest ที่เราไปสู้กับ monster ต่างๆเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือจะมีการจับเวลาเหมือนเป็น Time Attack เป็นแบบ Challenge Mode นะครับจะมีการจับเวลาแล้วก็เมื่อคุณสู้ได้ตามเวลาที่กำหนดคุณก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับแล้วก็จะมีโหมดแบบว่า จัดอันดับโลกด้วยเป็น ranking ระดับโลกถ้าคุณได้ rank ระดับโลกสูงๆเนี่ยคุณก็จะได้รางวัลไปโชว์ชาวบ้านอารมณ์เหมือนแบบเอาใจสาย speedrun นะครับ ซึ่ง arena เนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นแบบ มีกติกาคือเครื่องสวมใส่คือแบบ fix ไว้เลยพวกคุณจะต้องใส่ตามกติกานี้นะแล้วก็ไปสู้นะหรืออีกแบบหนึ่งคือไม่กำหนดเครื่องสวมใส่มันก็จะมีแยกกันชัดเจนนะครับอันนี้เรื่องของ Arena ซึ่งมันจะต้องเปิดข้างใน Grand Hub เท่านั้นเนาะ อันนี้คือเป็นอัปเดตแรกครับใน เมษายนนี้นะครับวันที่3 บ่าย 2บ้านเรานะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะต่อมาครับ วันที่22เมษา ถึง6พฤษภา บ้านเรานะครับบ้านเราก็น่าจะเป็นบ่าย 2วันที่22อ่ะนะครับ ไปถึงบ่าย 2วันที่6นะครับก็จะเปลี่ยน Grand Hub ของเราอ่ะเป็นฤดูใบไม้ผลิก็จะแบบเปลี่ยนบรรยากาศให้สวยงามขึ้นเนี่ยอาจจะมีมินิเกมเพิ่มเติมอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมไม่รู้อ่ะแต่หลักๆคือมันจะเป็นบรรยากาศที่ Grand Hub เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนั้นก็คือเป็นฤดูกาลที่ สามารถเข้าไปเสพบรรยากาศร่วมกันได้นะครับต่อมาสิ้นเดือนครับวันที่29เมษา ไปจนถึง20พฤษภาคมนะครับ29บ่าย 2นะก็จะมีการ อัปเดต Monster Hunter ที่ชื่อว่า Rey Dau คือเป็นตัวสายฟ้าที่เรารู้จักกันดีตั้งแต่ demo แหละแต่ว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นระดับโหดนะครับระดับ Arc Temple ก็คือ โหดกว่าม่วงอีกนะอันนี้ก็ไปดูกันซิว่าตัวนี้จะโหดสมใจทุกคนที่อยากได้ตัวโหดๆหรือเปล่ามีเวลาล่าประมาณเกือบเดือนนะครับเป็นอีเวนต์นะครับไม่ได้มาตลอดไปเป็นตัวที่เป็นอีเวนต์นะครับ ต่อมาครับ สิ้นเดือนพฤษภาคมครับสิ้นเดือนพฤษภาคมก็จะมีการ collab กับ Capcom ก็คือจะมีการเอาเกมอื่นๆในค่าย Capcom เนี่ยเข้ามาเป็นอีเวนต์บางอย่างในเกมอันนี้เราก็ เดาไม่ออกว่าเป็นเกมไหนแต่ว่าค่าย Capcom ก็มีเกมดังๆที่เรารู้จักหรือเคย collab ไม่เคย collab หลายเกมนะครับก็คือ Street Fighter Rockman Resident Evil ทำนองเนี้ยก็รอดูว่าจะเป็นอะไรแต่ผมลุ้น Dino Crisis นะ เผื่อจะเป็นการแบบบอกนัยยะว่าอยากจะรีเมคหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเอารอดูแล้วก็มีอื่นๆที่จะอัปเดตในอนาคตนะครับแต่ที่ เซอร์ไพรส์นะครับก็คือ อัปเดตหลังจากนี้สมมุติว่าอัปเดตชุดนี้เสร็จแล้วนะอัปเดตต่อไปจะมีตัวที่เป็นตัวนี้มานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ผมเปิด play ให้มันแบบ play แบบปกตินะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดอัปเดตเป็น play ปกติจะมี monster ตัวต่อไปมา นี่ตัวนี้นะครับเป็น monster ที่จะอัปเดตใน นู่นเดือนไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ตัวนี้มีโผล่มาแวบหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้กูรูก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่าเป็นตัวอะไรนะครับนี่ เนี่ยเป็นตัวอะไรปรากฏว่ากูรูช่วยกันวิเคราะห์แล้วครับน่าจะเป็นตัวนี้ ปั๊มพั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 มนี่ผมเอามาให้ดูนะครับนี่เป็นตัวนี้ท่านผู้ชมดูซิว่าหน้าตามันน่าจะใช่หรือเปล่านะครับนี่ตัวนี้นะครับ ดูคอนะครับช่วงคอคล้ายๆงูนะครับแล้วก็มีเป็นหนามๆนะครับเหมือนกับคล้ายๆงูแผ่แม่เบี้ยนะเงี้ยแล้วก็ตรงกรงเล็บเป็นสีแดงจำไว้ให้ดีนะครับจำไว้ให้ดีนี่ดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับ นี่คิดว่าเหมือนไหมครับไอตัวนี้นี่ นี่นี่นี่เหมือนไหมครับเหมือนไหม คิดว่าใช่ไม่ใช่ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเนี่ยตัวไหล่มีหนามเนี่ยตัวไหล่มีหนาม เนี่ยช่วงคอนะฮะ มันคือตัวนี้นะครับใช่ไหมนะ ตั้งคำถามนะครับว่าใช่ไหมนะถ้าคิดว่าใช่ก็ ลองคอมเมนต์กันมาดูใช่ไม่ใช่ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งครับ นอกจากนี้พอ เรารับรู้เรื่องของการอัปเดตนะครับในระหว่างเนี้ย ในระหว่างกิจกรรมเหล่านี้ มันก็จะมีอีเวนต์ต่างๆมาเรื่อยๆนะครับอีเวนท์ที่ทำให้คุณแบบว่า มีเครื่องสวมใส่มากขึ้นนะครับมีของตกแต่งมากขึ้น มีเป็น quest ที่แจกของมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็จะมี DLC ให้ด้วย แต่ DLC เนี่ยมันจะมีถูกแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุด DLC ฟรี กับชุด DLC ที่ไม่ฟรีนะครับคำว่า DLC ในที่นี้คือเป็นเรื่องของตกแต่งเป็นท่าทางเนี่ยเป็นท่าทางเป็นของตกแต่งเนี่ยนะครับผม เนี่ยของตกแต่งเป็น cosmetic เป็นรอยสักอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือแบบฟรีนะครับเนี่ยเป็นอีโมจิ นะเป็นท่าทางนู่นนี่นั่นนะอันนี้คือแบบฟรีแล้วก็จะมีแบบไม่ฟรีด้วยอันนี้ก็ยังเป็นแบบฟรีอยู่นะครับท่านผู้ชมสังเกตทางขวาบนคือ Cosmetic DLC Pack 1 อันนี้คือแบบฟรีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า อันนี้เป็นของตกแต่งแคมป์เนาะของตกแต่งแคมป์นะครับอันนี้ก็ยังเป็นฟรีอยู่นะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวที่ไม่ฟรีรอแป๊บหนึ่งนะครับตัวที่ไม่ฟรีเนี่ย รอแป๊บหนึ่งเนี่ย นี่จะเป็นตัวฟรีอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเป็นอีโมจิเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นตัวไม่ฟรีครับเพจ downloadable content เป็นตัวที่ไม่ฟรีครับอันนี้ครับ นี่อันนี้คือเป็นตัวที่ไม่ฟรีคือจะต้องซื้อเอานะอันนี้นะ แต่ตัว DLC พวกนี้ผม ไม่แน่ใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะแต่คิดว่าน่าจะมาตอนที่ต้นเดือนเมษาที่ว่าแหละพร้อมกับมอนตัวแรกนะครับ อันนี้ Event Quest ก็คือระหว่างเดือนเมษาเนี่ยก็จะมี Event Quest ย่อยๆให้เรา สะสม ของต่างๆตามที่โชว์เนี่ยเรื่อยๆนะครับแต่ว่า Event Quest พวกนี้ก็จะเป็น monster ที่เป็นตัวซ้ำๆเดิมๆนี่แหละไม่ได้เป็นตัวแบบใหม่อะไรหรอก ก็อย่าคาดหวังอะไรมากนะครับอย่าคาดหวังอะไรมากนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Monster Hunter Wilds อัปเดตแรกครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับก็รอติดตามแล้วก็รอเล่นกัน นะ แล้ว ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งนี้นะครับที่เขาอัปเดตกันนี่คือ Grand Hub นะครับนี่คือ Grand Hub ไอ้ Road Map ก็คือไอ้ที่สรุปย่อเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยน้องอาร์มาเอมมาชื่ออะไรนะอาร์มาเหรอตัวเนี้ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนชุดหรือว่าตกแต่งเปลี่ยนวงเปลี่ยนแว่นได้แล้วนะ ก็จะเป็นเหมือนเป็น quest ให้ไปทำแล้วก็สามารถเปลี่ยนแว่นเธอได้นะครับนี่ ทั้งหมดนี้ที่พูดมานี่คือฟรีนะครับ ส่วนตอนกลางคืนใน hub ที่ผมบอกว่าจะมีตัวละครมาร้องเพลงนะครับ ก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ครับนี่จะมาให้ท่านผู้ชมฟังได้ในยามค่ำคืนนะครับ ก็จะเป็นเพลงที่คุณคุ้นเคยตอนที่คุณ ฟัง คลิปหรือว่าดูคลิปไอตัว Monster Hunter Wilds เขาโปรโมตตอน แรกๆอะไรครับผม ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็อธิบายว่าเราจะเปิด quest หรือเปิด hub ยังไง blah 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 นะครับ โอเค คิดเห็นยังไงนะครับกับ Monster Hunter Wilds อัปเดตแรกนี้ แล้วก็คิดว่าไอตัว Monster ที่อัปเดตตัวหน้าจะเป็นตัวที่ผมโชว์ให้ดูหรือเปล่า ก็ลองมาลองแลกเปลี่ยนกันสำหรับคลิปนี้MaoGaming ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ